สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Zarn C Channel พามาเที่ยวตลาดนัดวัดพลนะคะ ตลาดนัดวัดพล ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะ แล้วก็ใกล้กับวัดพลมณี ชุมชนวัดพลมณี สถานที่ใกล้ตลาดนัดวัดพลมากที่สุด ก็คือแยกประชาพัฒนาอยู่ห่างไป เก้าสิบห้า เมตร ใช้เวลาเดิน สอง นาที อู่รถเมล์จะมีปอลาดกระบัง อยู่ห่างไป ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตร และใช้เวลาเดิน แปด นาที รถบัสไปยังตลาดนัดวัดพลจะมีสาย ห้าหนึ่งเจ็ด ถึงอู่หมอชิดสองนะคะ แล้วก็รถสองแถวสายนิคมลาดกระบังสาย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตลาดนัดวัดพล ก็คือตลาดนัดที่อยู่ข้างปั๊มพีที เป็นตลาดนัดเปิดท้ายสินค้าทุกประเภท ทั้งอาหารที่มีหลากหลายรูปแบบ เช่น ของสด ของแห้ง ผักและผลไม้ อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม ขนมนมเนย ของกินเล่น ของทอด ทั้งข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้ามือสอง เสื้อผ้า ตลาดนี้จะมีความคึกคักในช่วงเย็นหลังเลิกงานนะคะ คนที่เลิกงานจะมาจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารในช่วงเย็น พนักงานโรงงานอุตสาหกรรม นิคมลาดกระบัง พนักงานสุวรรณภูมิ ชาวบ้านลาดกระบัง ก็หมู่บ้านเอื้ออาทร ส่วนใหญ่คนหัวตะเข้ชน พลมานี หอพัก
เลยจะเลือกถ่ายเลยจะถ่ายเลยถ่ายก็ดีนะ
เอาด้วยเหรอ
จ้าจะได้รู้ไงว่าพ่อค้าขายดีขนาดไหน
ไหลบัวเนี่ย
เอาไปแกงส้มได้ คนอีสานเขาจะเอาไปตำ
บริเวณตลาดนะคะจะมีที่จอดรถฟรีมากกว่า
ตำกินก็อร่อยครับมันกรอบ
สามร้อยคัน
แกงส้มก็กรอบใส่นิดเดียว
ข้างๆจะมีโลตัสเซเว่น
เอาอะไรจ้าเลือกได้
บริการครบครันนะคะ ตลาดวัดพล เปิดบริการช่วงเวลา แปดโมง ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.แต่ปัจจุบันสถานการณ์โควิดก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาเล็กน้อยนะคะ ตลาดแห่งนี้สินค้าราคาย่อมเยา สามารถจับต้องได้ แล้วก็สินค้าหลากหลายทุกประเภท ใครผ่านไปมาลองแวะมาใช้บริการแล้วจะติดใจนะคะ ขอบคุณสำหรับรับชม สวัสดีค่ะ